สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวเรือใบสีฟ้าทุกคนนะคะ ก็คงมีความสุขกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมคะสำหรับผลการแข่งขันของทีมรักแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพวกเราที่สามารถบุกไปเอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ถึงแม้อาจจะไม่สวยงามมากนักนะคะ แต่ก็ได้สามแต้มตามเป้า และทำให้ทีมเก็บชัยชนะ สิบแปด นัดติดต่อกันรวมถึงไร้พ่าย ยี่สิบห้า นัดเข้าไปแล้วค่ะ โดยเกมนี้นะคะก็ต้องชมมิเกลอาร์เตต้าอดีตมือขวาของบอสเป๊ปด้วยนะคะ เพราะพี่ต้าแกวางเทคนิคมาต่อกรกับทีมเราได้ดีจริงๆ เป็นหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดในรอบหลายเกมเลยทีเดียวค่ะ อย่างว่านะคะคนคุ้นเคยอย่างอาร์เตต้าก็รู้ไส้รู้พุงเราหมดอยู่แล้ว แต่เรือใบนะคะก็สุดยอดค่ะ ยังบุกเอาชนะมาได้ ยืนตำแหน่งจ่าฝูงอย่างหนาวๆกันไปต่อเลยค่ะ ส่วน Man of the Match นะคะ ก็ตกเป็นของเฟร์นันดินโญ ก็ขอความแสดงยินดีกับกัปตันทีมของเราด้วยนะคะ ที่เป็นผู้คว้ารางวัล Man of the Match หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รับคำชมจากสื่อมากมายในเกมนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ เรือใบคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเฟร์นันดินโญเกมเมื่อคืนค่ะ ค่ะเราก็มาอัปเดตตารางกันสักหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะทีมรักเรือใบสีฟ้าของเราก็ยังคงรักษาอันดับจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นค่ะ โดยนัดล่าสุดนะคะ เรือใบสีฟ้าเล่นนัดที่ ยี่สิบห้า มี ห้าสิบเก้า แต้ม ทำให้มีแต้มทิ้งห่างแมนยูทีมอันดับสองถึง สิบ แต้มแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าตอนนี้โอกาสแชมป์สูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปก็แข่งกับตัวเองรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้นะคะ ไม่ต้องสนใจใครแล้ว ลุ้นแค่เรื่องสถิติกันต่อไปให้ชนะยาวๆไปค่ะ ยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันต่อไปด้วยนะคะ ห่วงใยเพื่อนๆพี่ๆเรือใบสีฟ้าทุกคนค่ะ ค่ะข่าวต่อไปนะคะ ก็มาฟังทางด้านบอสเป๊ปของเราบ้างดีกว่าค่ะ เป๊ปชมปืนเล่นดีกว่าชนะทำเรือใบเหนื่อย เป๊ปกวาดิโอล่านะคะ เทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ออกมาชมคู่แข่งอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าผ่าน บี บี ซี ว่าเล่นได้ดีมากค่ะ จนทำให้ทีมของตัวเองนะคะ เจองานหนักกว่าจะคว้าสามแต้มกลับออกมาได้ทำให้เรือใบเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ เรือใบสีฟ้านะคะ ก็บุกไปเอาชนะปืนใหญ่ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกโดยได้จากประตูชัยในช่วงต้นเกมของสเตอร์ลิงส่งผลให้พวกเขานะคะยังคงนำโด่งเป็นจ่าฝูงต่อไปค่ะ โดยทิ้งห่างทีมอันดับสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่สามเลสเตอร์ถึง สิบ คะแนนค่ะ กุนซือชาวสเปนนะคะ ก็ได้กล่าวผ่าน บี บี ซี ว่า มันยอดเยี่ยมนะ มันเป็นเกมที่ยากจริงๆ หนึ่งในเกมที่ยากที่สุดสำหรับทิศทางการเล่นของพวกเขา เขาเล่นอย่างมีคุณภาพ และแนวคิดที่พวกเขามีมันเป็นเกมที่ยากมาก และเราทำได้ ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรก ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ และหลังจากนั้นพวกเขาดีกว่าเดิม พวกเขาดีกว่าเดิมในช่วงท้ายครึ่งแรก และเราก็อดทน ในช่วงพักครึ่งเราเปลี่ยนบางสิ่งในส่วนของการเพรสซิ่ง และทิศทางการเล่นของเราถูกควบคุมมากขึ้น เราคิดถึงเกมต่อไปเท่านั้น การเอาชนะติดต่อกันมันเยี่ยมยอดมาก ผมไม่ได้คาดหวังกับมัน แต่นั่นคือสิ่งที่ดี ค่ะ ก็สมกับที่พี่ต้าประกาศไว้จริงๆนะคะ เกมก็ออกมาสูสีมาก ถึงเรือจะดูดีมากกว่า แต่ก็ไม่มากค่ะ ดีนะที่ออกนำไวตั้งแต่ สอง นาทีแรกจากลูกโหม่งของสเตอร์ลิง ไม่งั้นเหนื่อยกว่านี้แน่นอนค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเห็นด้วยกับแอดมินไหมคะ ส่วนข่าวทางด้านฝั่งสเตอร์ลิงนะคะ สเตอร์ลิงก็ยังยกเครดิตให้เพื่อนเรือ แม้ตนโขกประตูชัย ปีนี้มาลุ้นแชมป์กันค่ะ ล่าสุดนะคะ ราฮิมสเตอร์ลิง ปีกฮีโร่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็ออกมายกย่องผลงานของทีมที่มีโอกาสดีในการคว้าแชมป์ลีก ทั้งที่ออกสตาร์ทซีซั่นอย่างน่าผิดหวังหลังบุกเอาชนะอาร์เซนอล หนึ่งประตูต่อศูนย์ และทิ้งห่างอันดับสองไป สิบ แต้มแล้วค่ะ พร้อมยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทัพเรือแม้ตนโขกประตูชัย ดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะคะ ก็ได้กล่าวว่า ผมคิดว่าเราเคลื่อนบอลได้ดีมากเลย มาเลสเล่นได้ดุดันในช่วง ห้า นาทีแรก และเราก็ยังเดินหน้ากดดัน พวกเขาเป็นทีมที่ดี คุณจะเห็นได้ว่าพวกเขาเล่นอย่างไร ภายใต้การคุมทัพของอาร์เตต้า และเราก็มีช่วงเวลาที่ลำบากในบางครั้ง แต่เราก็ยังนิ่งและได้ผลการแข่งขัน อาร์เตต้าทำงานกับเรามาหลายปีและรู้ถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา มันไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์เลยที่พวกเขาพยายามมาหาจุดอ่อนในทีมของเรา เราออกสตาร์ทซีซั่นได้ยาก มันเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย ต้องยกเครดิตให้ทีมของเราออกสตาร์ทด้วยผลงานที่ไม่ดี คุณต้องทำอย่างนั้นกับเกมสำคัญ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คว้าแชมป์ลีกได้ นอกจากนี้นะคะ สเตอร์ลิงยังได้พูดถึงลูกโหม่งที่เป็นประตูชัยของเขาอีกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมทำประตูจากลูกโหม่ง มันจะเป็นเรื่องที่ฮือฮาเป็นพิเศษ ผมก็มีความสุขนะที่ทำประตูได้ แต่ก็ต้องยกเครดิตให้เพื่อนๆในทีมด้วย เพราะทุกคนช่วยกันเล่นเราถึงชนะได้ แม้หนูลิงของเราแมนเลยนะคะ แบบนี้ยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าขอชื่นชมนักเตะเรือใบสีฟ้าทุกคนเลยนะคะ ปีนี้ต้องมีแชมป์แน่นอนค่ะ ฟอร์มเรามาดีเส้นทางสดใสมากค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาฟังอีกข่าวของทางด้านบอสเป๊ปของเรานะคะ เป๊ปขู่แข้งดังไม่พอใจโรเตชั่นก็เชิญย้ายทีม อือหือ เป๊ปกวาดิโอลานะคะ ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกปากชัดเจนเลยค่ะกับซิตี้ผ่านทีวีว่า แม้สโมสรนี้คือศูนย์รวมแข้งพันล้าน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือภาพรวมทั้งหมด ดังนั้นหากผู้เล่นคนไหนนะคะ ไม่พอใจกับแนวทางโรเตชันก็เชิญเก็บกระเป๋าลากออกจากชายคาเอติฮัดสเตเดียมไปได้เลยค่ะ เป๊ปนะคะเป็นแฮนด์โค้ชที่ไม่ค่อยงอนักเตะคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นพอมีกระแสว่าเซคิโอ อาเกโรนะคะ งอแงที่มีโอกาสได้ลงน้อยทั้งที่หายจากโควิด สิบเก้า หรือจะเป็นอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก แข้งสารพัดประโยชน์ที่เมียของเขามักเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดีย โดยบอสวัย ห้าสิบ ปีย้ำนะคะว่าไม่มีนักเตะคนใดค่ะใหญ่ไปกว่าทีม หากใครอัดอั้นเดินไปแจ้งผอ.กีฬาชิกกี้เบริสไตน์เพื่อขึ้นบัญชีย้ายออกได้เลยค่ะ เป๊ปบอกเลยนะคะว่า สิ่งที่ผมเชื่อคือผู้เล่นทุกคนสมควรเล่นให้สโมสรแห่งนี้นานที่สุด เนื่องด้วยคุณภาพที่พวกเขามีไม่ได้หาง่ายตามท้องตลาด แต่เมื่อผ่านไปปีแล้วปีเล่าความคิดเปลี่ยนมีนักเตะบางราย ยอมรับบทบาทของตัวเองได้ บางคนไม่โอเค ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับคุณภาพฝีเท้า มันคือการต้องยอมรับว่าในบางเวลาคุณอาจจะไม่ได้ถูกใช้งาน มันจะมีนานๆงอนได้ แต่อย่านานเกินไป เพราะถ้าหากงอแงมากไปหมอนั่นก็สมควรออกไป นั่นคือเหตุผลของการปรับขุมกำลังออก เราอยู่ที่นี่ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกคนต้องมีส่วนร่วม แต่พวกเขาคือนักเตะอาชีพ เรื่องปัจจัย วัยวุฒิ นิสัยส่วนตัว การศึกษาที่ได้รับ การยอมรับทุกบทบาทได้หรือไม่ได้ เมื่อพวกเขาลงสนามทุกอย่างช่างสมบูรณ์แบบ แต่เมื่ออดแข่งก็ชอบสร้างปัญหา ผู้เล่นจำพวกนี้ต้องคิดให้เยอะๆ พวกเขาต้องไปส่องกระจกดูตัวเอง ไปบอกเอเย่นต์และแจ้งสโมสรให้ตัดสินใจ เพื่อเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดของทุกฝ่าย สำหรับฤดูกาลหน้าก็ยังไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา ผมไม่เปลืองสมองคิดถึงมันสักวินาทีเดียว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมชิกกี้ทำงานอยู่ที่นี่ ค่ะ อาเกโรนะคะ ไปแน่เพราะจะหมดสัญญาเช่นเดียวกับเฟร์นันดินโญ หรือจะเป็นเอริกกาเซีย ส่วนอีกคนที่มีปัญหาก็คือซินเชนโก ก็น่าจะโดนปล่อยให้ร่วมทีมลีกค่ะ ข้อดีของบอสของเรานะคะ ก็คือชัดเจนแล้วก็มีความเด็ดขาดค่ะ นักเตะต้องคุมได้ ถ้าคุมไม่ได้ปีต่อไปโละทิ้งทันทีเลยค่ะ แนวทางนี้นะคะทำให้เป็นแนวทางเดียวกันค่ะ นึกถึงโจฮาร์ทกับยาย่าเลยนะคะ ออกจะโหดหน่อยแต่เข้าใจค่ะบอสเราอาจจะพูดรวมๆ แต่ก็หวังว่าจะไม่ใช่พี่กุลของเรานะคะ แต่ไม่ว่านักเตะคนไหนก็ขอเคลียร์กันให้ได้ บอสอยากให้อยู่ด้วยกันยาวๆไปค่ะ ค่ะ ส่วนทางด้านเซคิโอ อาเกโรนะคะ เป๊ปบอกว่าเวลาของกุลใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ เป๊ป กวาดิโอลานายใหญ่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกว่าเวลาของเซคิโอ อาเกโรใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ หลังนักเตะมีชื่อกลับมาเป็นตัวสำรองให้ทีมอย่างต่อเนื่อง แข้งวัย สามสิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บมานานก่อนจะเริ่มกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองข้างสนาม ตั้งแต่เกมกับสเปอร์ เอเวอร์ตัน และล่าสุดในเกมที่ทีมของเราบุกไปชนะอาร์เซนอล หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามแต่อย่างใดค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ กุนซือเป๊ปก็ยังคงยืนยันว่าเวลาของอาร์เจนตินจะมาถึงแน่นอนค่ะ เป๊ปก็ได้กล่าวไว้หลังจบเกมนะคะว่า ผมตั้งตารอที่จะให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งในทีม เราจะลืมไม่ได้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บมานาน และคุณจะจับจังหวะได้ ก็ต่อเมื่อคุณได้ลงเล่น ทันทีที่เขาลงเล่นได้ เขาก็จะได้รับโอกาส เพราะเขาคู่ควรกับมัน และผมต้องการแบบนั้นเช่นกัน ผมอยากบอกให้เขาก้มหน้าทำงานหนักต่อไป เพราะเวลาของเขากำลังจะมา ฤดูกาลนี้เขาได้ลงเล่นแค่ไม่กี่นาที และฤดูกาลที่แล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน สำหรับเขาผมอยากให้แน่ใจก่อน สำหรับเราเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเห็นว่าเหมาะสม เขาก็จะลงเล่นได้แน่นอน ค่ะ พี่บ่าวกุลของเรานะคะ ก็เจ็บบ่อยค่ะ แถมยังมีติดโควิดอีก ทำให้โอกาสที่จะลงเล่นในปีนี้น้อยมากค่ะ อนาคตนะคะก็ไม่รู้จะได้ต่อสัญญาอีกไหม ขอแค่ตอนนี้นะคะ เอลกุลลงมาทำประตูให้เยอะที่สุดค่ะ เพราะกุลคือตำนานของพวกเราทุกคน เพื่อนๆพี่ๆเรือใบเห็นด้วยไหมคะ ค่ะข่าวต่อไปนะคะ ก็มาดูทางด้านฝั่งของเควินเดอบรอยน์ค่ะ ของหวงโรมาโนยันเอง เควินเดอบรอยน์คือนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ เรือใกล้ต่อสัญญา ฟาบริซิโอโรมาโนนะคะ ก็เปิดเผยว่าแมนซิตี้จากฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะไม่รับฟังข้อเสนอจากทีมไหนก็ตาม ที่ยื่นเข้ามาเพื่อหวังคว้าตัวเควินเดอบรอยน์เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งในซัมเมอร์นี้เด็ดขาดค่ะ พร้อมใกล้บรรลุสัญญาฉบับใหม่เร็วๆนี้ค่ะ เควินเดอบรอยน์นะคะ ก็ย้ายมาจากวอล์ฟสบวก ทีมดังจากบุนเดสลีกามาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ค่ะ เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอย่างมาก พาเดอะซิตี้เซนกวาดความสำเร็จมากมาย แล้วก็สถาปนาตัวเองนะคะ กลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกค่ะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ก็เพิ่งขยายสัญญาให้เควินเดอบรอยน์ยาวออกไป ห้า ปีเมื่อปี สองพันสิบแปด ปัจจุบันนะคะ เจ้าตัวเหลือสัญญากับเรือใบสีฟ้าจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แม้สัญญานะคะจะเหลืออีก สอง ปี แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องการปิดดีลสัญญาใหม่นี้ให้เสร็จเร็วๆค่ะ เพราะพวกเขานะคะจะไม่ยอมเสียกองกลางชาวเบลเยียมออกไปไหนแน่นอนค่ะ หลังเคยตกเป็นข่าวนะคะว่าเรอัลมาดริดได้ให้ความสนใจก่อนหน้านี้ เป๊ปกวาร์ดิโอลานะคะ ก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์ในสัญญาของเควินเดอบรอยน์นะคะว่า ผมไม่ได้กังวลเลยสักนิด ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะอยู่ต่อ สุดท้ายแล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขา ผมหวังว่าทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดี ส่วนล่าสุดนะคะ ฟาบริซิโอ โรมาโนก็เปิดเผยด้วยตัวเองเลยค่ะว่า แมนซิตี้จะไม่รับฟังข้อเสนอใดๆเกี่ยวกับเควินเดอบรอยน์ในซัมเมอร์นี้แน่นอน มีทีมสนใจเขาแต่เขาเป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิตี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อขยายสัญญาใหม่ และพวกเขามั่นใจว่าจะตกลงกันในเร็วๆนี้ สุดยอดเลยนะคะ สโมสรเรือใบสีฟ้าของเรา มีความชัดเจนแม้เดอบรอยน์นะคะ อายุจะเลขสามแล้ว แต่ทีมของเราก็ไม่เคยคิดจะขายนักเตะระดับนี้ออกไปจากทีม เพื่อหวังเอากำไรตอนปลายอายุอย่างแน่นอนค่ะ เชื่อเลยนะคะว่าเดอบรอยน์ฟิตๆจะเล่นได้อีกอย่างน้อย ห้า ปีแน่นอนค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเรือใบสีฟ้าเห็นด้วยกับแอดมินไหมคะ ค่ะและสุดท้ายนะคะ เราก็มาปิดท้ายกันที่ความเก่งของรูเบน ดิอาร์กันค่ะ รูเบน ดิอาร์นะคะ นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาเล่นให้กับแมนซิตี้เขาลงเล่นไป สามสิบ นัด ช่วยให้ทีมเรือใบสีฟ้าเก็บคลีนชีทได้ถึง ยี่สิบ คลีนชีทเลยทีเดียวค่ะ สุดยอดไหมล่ะคะ สำหรับข่าววันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเรือใบสีฟ้านะคะ ก็สามารถมาร่วมคอมเมนต์กันได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตามไปตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ